ขับรถไฟฟ้า BYD ATTO 3 จากสุพรรณบุรีไปกรุงเทพมหานคร จะใช้ไฟไปเท่าไหร่ รอดหรือไม่รอดไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับอาจารย์นะครับก็ได้ทำคลิปรีวิวเนาะว่าออกจากบ้านนะครับที่สุพรรณบุรีแบตเตอรี่เริ่มต้นที่ 100% เลยนะครับนะอันนี้ก็ถ่ายมาได้สักพักหนึ่งแล้วเพราะวิ่งมาได้ระยะทางหนึ่งแล้วนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าโอ้โหการขับขี่เราตั้งแผนที่นะครับใน จอกลางได้ด้วยนะครับแหมมีทั้งแนวนอนนะครับแต่ถ้าระยะทางไกลๆนะครับแนะนำปรับหมุนเป็นแนวตั้งได้นะครับจะเห็นระยะทางที่ยาวขึ้นเห็นไหมครับโอ้บอกละเอียดตรงเวลาใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วครับอันนี้นะครับก็มาถึงโรงพยาบาลศูนย์สมเด็จพระเทพนะครับศูนย์การแพทย์พระเทพที่พระราม 6นะครับก็จะเห็นเลยครับที่จอดรถเนี่ยแน่นเอียดเลยนะครับ บางทีนี่จอดยากครับแต่โชคดีครับ เรามีกล้อง360องศาครับรอบคันเลยครับโอ้โหเรียกว่า นี่เห็นเลยครับว่าจะเบียดจะชนอะไรไหมสัญญาณเตือนดังกันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลยนะครับตรงนี้แต่พอมีกล้องอย่างนี้มันก็ช่วยให้เรารอดจากการเฉี่ยวชนได้นะครับตรงนี้โอ้โหอันนี้ดีมากๆเลยครับเลือกมุมเลือกวิวซ้ายขวาหน้าหลังได้เลยนะครับตรงนี้โอ้โหทำให้การจอดนั้นง่ายขึ้นครับในที่แคบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็พอมาถึงครับ เหลือ 70% จาก 100% เหลือตั้ง338กิโลครับโอ้โหเรียกว่าเหลือๆไปกลับสบายไม่ต้องชาร์จครับถ้าระยะทางกรุงเทพสุพรรณบุรีแบบนี้นะครับ นี่ครับ เหลือเยอะเลยนะครับตรงนี้มาสรุปกันนิดนึงนะครับ จานใช้ไปนะครับขาไป จาก Google Map เนี่ยบอกว่า122กิโลเมตรนะครับแต่วิ่งจริงครับ480ลบ338เท่ากับ142กิโลครับเกินมา20ครับแน่นอนครับก็เป็นค่าสูญเสียพลังงานไหนจะขับเร็วบางทีขับเป็นร้อยเลยอะไรอย่างนี้นะครับค่ารถติดอะไรอีกนะครับ ก็ให้รู้ไว้นะครับว่ามันจะมีบวกนะเราต้องเผื่อนะครับไม่ใช่แผนที่ระยะทางบอกเหลือ100ก็100โลเลยไม่ใช่นะครับ100จะวิ่งจริงได้ สัก 60-70% นะครับเผื่ออย่างนี้ก็จะอุ่นใจกว่านะครับแล้วก็ใช้โหมด normal นะครับ regen แบบ high เลยนะครับระดับสูงคืนพลังงานนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้เรามาดูขากลับกันบ้างนะครับเสร็จภารกิจก็กลับเลยครับ นี่ครับใกล้ๆถึงแล้วเหลืออยู่ 35% 170 กิโลเมตรที่วิ่งได้มันก็ยังเหลือๆเลย นี่ครับพอถึงจริงๆเหลือ158ครับ 33% ครับ โอ้โหเรียกว่า ยังเหลืออีกครึ่งทางเนี่ยเรียกว่าไปกทมอีกรอบเนี่ยดูแล้วได้นะครับแต่จะเฉียดฉิวมากเพราะนั้นไปกลับสุพรรณบุรีกทมนี่ง่ายมากเลยนะครับบอกไว้ก่อน ทีนี้มาสรุปขากลับกันนะครับ ก็ 122 กิโลนะครับ วิ่งจริง 338 ลบ 158 วิ่งไป 180 กิโลเมตรเลยนะครับ อันนี้จะมีค่าสูญเสียพลังงานเนี่ยถึง 58 กิโลนะครับ ก็เนื่องมาจาก โอ้โหขากลับ เราเหยียบเลยครับ เพราะเราต้องการจะให้ถึงไวๆนะครับ มันมืดแล้วนะครับ ตรงนี้โอ้โหก็เลยใช้พลังงานเพิ่มขึ้นก็แปลว่าถ้าขับเร็วพลังงานเพิ่มนะครับ ต้องเผื่อไว้เยอะๆอย่างเงี้ยก็ต้องเผื่อไว้สัก122ใช่ไหมใช้ไป180เกือบ200โลอ่ะเพราะนั้นเราก็ต้องเผื่อไว้นะครับ บวกลบไว้สักบวก 50% ได้ก็ยิ่งดี เพราะนั้นรถคันนี้มันดีจริงๆนะครับ เพราะว่า มันต้องเผื่ออยู่แล้วไงแล้วมันดันมีแบตเยอะครับโอ้โหเลยสบายใจหายห่วงครับ ใช้ normal regen high เหมือนเดิมเลยครับเห็นไหมเพราะนั้นรู้ไว้เลยว่าไปกลับสุพรรณบุรีชิวๆครับงานนี้ ทีนี้อีกวันหนึ่งครับก็จะเข้ากรุงเทพอีกแล้วครับโอ้ช่วงนี้เดินทางบ่อยทะลุ 1,000 โลไปแล้วนะครับ เนื่องจากยังไม่มี สุพรรณบุรียังไม่มี DC ชาร์จนะครับที่ สะดวกจริงๆมีแหละครับ2ที่นะครับ แต่ยังไม่ชาร์จครับชาร์จที่บ้านไปก่อนก็เช้ามาได้ 78% ก็เราก็รู้อยู่แล้วไงครับว่าได้แน่นอนนะครับถึงอยู่แล้วแค่100กว่าโล นะครับไปแล้วครับกทมอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับ มาถึงแล้วครับ คราวนี้ไปถึงเอกมัยเลยครับเลยพระราม6ไปอีกนะครับ เหลือ 44% ครับ นี่ครับวิ่งจริง376ลบ212ใช้ไป164ครับก็เกินมา34กิโลเห็นไหมก็บวกเพิ่มไปเพราะฉะนั้นเวลาจะไปไหนนะผมแนะนำบวกเพิ่มไปสัก30ถึง50หรือ80โลไปเลยนะครับอันนี้จะดีนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าไปถึงปุ๊บแล้วต้องระยะทางจริงนะไม่ใช่แน่นอนนะครับอันนี้ต้องเป็นระยะทางเผื่อ บวกไปอีกสัก20 30 40% ได้เลยนะครับอันนี้จะดีก็วิ่ง normal mode นะครับแล้วก็ regen high นะครับเห็นไหมเพราะนั้นทุกคนเริ่มสบายใจแล้วใช่ไหมครับโอ้โหใครขับรถ BYD นะครับระยะทางเหลือๆครับ480โลวิ่งได้จริงเนี่ย ไม่ต่ำกว่า400ได้เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่า รถเรานี่โอ้โหคุ้มค่านะครับใครจะซื้อใครจะใช้นะครับยินดีนะครับส่วนได้รถช้าเร็วอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับแต่ของผมนี่ไปจองตั้งแต่ตี 3ครับก็เลยทำให้ได้รถไวนั่นเองนะครับตรงนี้นะก็เป็นการรีวิวนะครับเพราะนั้นให้ทุกท่านได้รู้ไว้ว่าเฮ้ยถ้า ไปไกลๆเช่นไปเชียงใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีทำ คลิปเชียงใหม่แน่นอนจะชาร์จผมว่าไม่เกิน 1-2 ครั้งเนี่ยถึงแน่นะครับทีนี้เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีนะครับตรงนี้ นะแล้วก่อนจากกันไปครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับฝากช่องอาจารย์เกตเทวาไว้ด้วยนะครับมีผู้ติดตามมากกว่า 120,000 คนแล้วนะครับเป็นช่องที่เชื่อถือได้อย่างแน่นอนและอาจารย์นอกจากจะชอบแล้วก็ขับ รถ EV ไฟฟ้าแล้วเนี่ยอาจารย์เนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับดูดวงเป็นหลักนะครับใช้โหราศาสตร์ไทยเนี่ยและแน่นอนคนที่มาดูเนี่ยต้องอยู่ใน 12 ราศีครับเพราะนั้นไปรับชมรับฟังกันได้นะครับว่าแต่ละเดือนจะเป็นเช่นไรนะครับหรือไปวางแผนชีวิตกันนะครับใช่งมงายดูก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนนะครับนะไปรับชมตามราศีของท่านได้เลยนะครับและที่สำคัญถ้าใครอยากดูดวงเจาะลึกกับอาจารย์เกรทเทวาครับ add ไลน์มาเลยครับ @เกรทเทวา65ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับจะมีบอกละเอียดขั้นตอนดูแล้วได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรไปรับชมได้เลยนะครับไปจองคิวกันได้และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ส่งข้อมูลข่าวสารฟังก่อนรู้ก่อนไงคลิปดีๆไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือดูดวงโอ้โหได้ 2 in 1 เลยช่องนี้ช่องเดียวเลยนะครับตรงนี้แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับรู้เป็นวิทยาทานกันด้วยนะครับตรงนี้และที่สำคัญครับ ช่องนี้นะครับ EV and โหราครับแล้วพบกันใหม่นะครับอาจารย์เกตเทวาขอบคุณครับ